I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on, need a handout.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว skin ใหม่ Ice Cream Quarry Alice นะครับผมเป็น skin ที่มากับ Warrior Pass นะครับ เป็น skin limited ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมาเล่น Alice ใน patch นี้ด้วยนะครับ ก็ส่วนตัวผมเนี่ยมองว่า Alice ใน patch นี้ค่อนข้างเล่นยากเลยนะครับ อ่านไปก่อนนะครับ ตรงนี้เดินออกมาก่อนเลย เพราะว่าอลิสเนี่ยเป็น roam ที่ต้องการ item เยอะครับ กว่าจะเริ่มปั่นป่วน เพราะฉะนั้นเนี่ยอลิสเนี่ยผมว่ามันก็จะเริ่มเก่งก็ดูแลทุกคนช่วง late game เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในต้นเกมเนี่ยมันก็มี skill ที่เอาไว้ปั่นป่วนนะครับ แต่ว่า damage เนี่ยมันจะมาในช่วงท้ายนะครับผม damage เนี่ยทั้ง damage ทั้งความปั่นป่วนในช่วงท้ายจะเยอะมากๆนะครับ stun ดักไปครับตรงนี้ไม่โดนไม่เป็นไร โอเคเราก็พาบอนนี่เดินแล้วเราก็เดินกลับกลางนะครับผม เพราะว่าบอนนี่เนี่ยเลเวลสองมันก็สามารถ gank ได้แล้วครับ ตรงนี้เราก็ skill เช็คพุ่มนะครับ อุ้ย ผมชอบเอฟเฟกต์ skill สองมากนะครับ เป็นเหมือนไอติมแปะละลายอยู่ข้างบนนะครับผม อ๋ออ๋ออ๋อใจเย็นพี่ชาย โอ้โห นี่แน่ ผมเก็บเลือด mage เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า mage เราเนี่ยยังเลือดเต็มอยู่เนาะ เอฟเฟกต์ skill สองนี่คือสวยมาก แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยเป็นเหมือนแบบโยนไปแล้วก็เป็นไอติมระเบิดที่พื้นนะครับ ประมาณนั้นนะ สวยดีนะครับ ผมว่าเอฟเฟกต์มันชัดดีนะ skin เนี่ยแล้วสวยด้วยมัน อ่า มันเหมือนเกมอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ผมนึกเกมไม่ออก Cookie Run ปะ อะไรแบบเนี้ยเอฟเฟกต์แบบเนี้ย จุ๋มเห็นปะ ผมชอบ skill สองมาก อ่ะแล้วผมเดินอะไรทางนี้เนี่ย เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยจริงๆครับ <laughs> ก็เล่นอลิส roam ใน patch นี้ก็พยายามหาเงินนะครับผม เล่นเกมตั้งรับนะ เราไม่ได้เน้นเกมบุกสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดบอนนี่จับให้ผมได้ stun โดนแบบนี้ก็ไม่น่าจะรอดครับ อุ้ยแต่ไอ้ตีบี้มันมาแอบชุบปะดิ ตายอยู่ดีครับผม แต่เป็นเราที่ได้ฆ่าครับ แต่ก็ตายอยู่แหละทุกคน อลิสได้ฆ่า เพราะว่า ถ้ามีของอลิสก็ป่วนเหมือนกันนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัว อ่าตัวคอหรือว่าตัวหลักได้ฆ่ามันจะดีกว่า roam ได้ฆ่านะครับ ตอนนี้เรามี ulti แล้วนะครับผม วาง ulti ครับ แล้วก็ stun ดักหน้าครับผม อื้อหือ เป็นไง การอ่านอนาคต คืออลิสเนี่ยมันต้องเป็นคนที่ sense เกมเก่งๆหน่อยนะ แบบเดาแม่นๆหน่อยอะเออว่าเขาจะพุ่งไปทางไหนอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าที่เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นว่าทำไมเขาถึงจะพุ่งออก คือมันไม่มีทางหนีแล้วครับผม มันก็มีทางหนีทางเดียวครับ เราก็ stun ดักนะครับโดน stun ไป เอฟเฟกต์ ulti เนี่ย เท่าที่ดูเมื่อกี้นี้สวยนะครับผม มันดูน่ารักตะมุตะมิดีนะ เออ เป็นแบบ เนี่ยดูดิ มันมีระเบิดขึ้นมาก่อน แล้วก็มีเค้กขึ้นมานะ มันเหมือนคุกกี้รันจริงๆนะเนี่ย <laughs> แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบนะ ผมให้ว่าเป็น skin อลิสที่เหมือนผมจะชอบที่สุดแล้วปะ มันดูน่ารักดีนะ combo ไปครับผม แต่ว่าผมไม่มี ulti นะ อ่า แล้วตีมี stun stun หยุดผมโยนต่อครับ ดัก ได้ชุบมาหนึ่งชุบครับ ตรงนี้วางใบโซนออกไปครับผม โยนด้วย skill หนึ่งอีกทีนึง ทีมเราเนี่ยจะไม่ค่อยเก่งเกมโถมนะครับ แต่ว่าจะเก่งเกมตั้งรับ แล้วก็เก่ง teamfight นะ เพราะว่าอลิสเล่นคู่บอนนี่นี่เถื่อนนะครับผม อ่ะ stun โดนด้วยนะ กดสองให้เพื่อนครับ กดสองให้เพื่อนครับ โยน stun เข้าไป เข้าไปตีหนึ่งทีได้แค่นี้จริงๆครับ หมดแรงแล้ว มานาก็หมดตอนนี้อาจจะต้องกลับบ้านก่อนนะครับ skill สองของเราเนี่ย อ่า สามารถกดพาเพื่อนวิ่งขึ้นไปทำเกมได้นะ วิ่งมาปิดคิกซี่ก่อน ไม่รู้ได้หรือเปล่า โอเค คิกซี่เขา flick ครับ ได้ flick คิกซี่ครับ แต่ว่า คิกซี่นี่เข้ามาได้ <laughs> ลาวิวราคาป้อมเลยนะ ไอชัวร์ผมจะกันป้อมนี้ได้หรือเปล่า กดสองไม่ทันด้วยครับ รีเฟกไปชลาครับผม ตอนนี้กำลังเดินขึ้นมานะ แต่ก็น่าจะ กันป้อมนี้ได้อยู่ แต่ผมโดนยิงอีกแล้ว เดี๋ยวเราอาจจะต้องพาบอนนี่ขึ้นมาเล่นเลนบนบ่อยๆนะครับ คืออลิสเนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่ยืนเลี้ยง carry นะ ไปเป็นตัวพา mage หรือว่าป่าเดินนะครับ เพราะว่าจุดเด่นของ skill สองของอลิสเนี่ยมันจะพาเพื่อนเดินเกมได้ไวนะครับ เห็นปะ กดโรยเพื่อนก่อน วางโซนใบครับ เราต้องมาช่วย mage เคลียร์กลางทุกคน ไม่งั้นเนี่ย mage เราก็จะเดินได้ช้าครับ เพราะว่าฝั่งนู้นเขาก็ช่วยกันเคลียร์เหมือนกันนะครับผม เคลียร์เสร็จใช่ปะเราพาเพื่อนเดินเพื่อนจะวิ่งไวมาก โยน stun ไปก่อนเลยครับผม แล้วตี ตี กดแหวน slow ครับ ผมว่าเราวิ่งดักคิกซี่ได้นะ กด slow มา stun ดักหน้าหนึ่งที เรียบร้อยครับ ผมว่า skill สองอลิสเนี่ย มันเพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็มีแหวนด้วย <laughs> ผมว่ามันเถื่อนอยู่นะ ว่าไป stun ดักครับผม เอาหัวเต็มๆ แล้วลิกเตอร์ก็ไม่รอดครับ ถ้าเกิดเรา skill stun แม่นๆน่ะ มันก็จะเป็นตัวที่เก่งนะอลิสอะ แต่ถ้าเกิดเราแบบ stun ไม่ค่อยจะโดน ชอบกด stun auto ให้เป็นนิสัยอย่างเงี้ย ผมว่า อ่ะ เราอาจจะเล่นอลิสได้ไม่ดีพอนะ เพราะว่าอลิสมันต้องลาก stun เองนะ ไม่แนะนำให้กด auto เลยนะครับ อย่ากดให้มันเป็นนิสัยอะ ไอ auto ของอลิสนะ ถ้าเกิดจะเล่นอะ จริงๆเนี่ยอลิสผมว่าของ roam สองอย่างก็ดีนะ แต่ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็น heal หรือว่าเป็นเปิดตา heal เนี่ยมันจะถ้าเราถ้าเราพาเพื่อนออกมาจาก fight ได้เนี่ย เราก็ heal เรา heal เสร็จเราพาเพื่อนเข้า fight ได้นะครับอลิสก็จะมีความสามารถในการ heal เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็เอาไว้แบบซับเพื่อนใน team fight ได้ดีนะทำเพื่อนเล่น fight ต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเปิดตาเนี่ยก็จะเป็นเกมโถมนะครับผมก็ว่าแล้วอิกซี่มันหายไปไหนมันอยู่บนนะครับผม เพื่อนเราดีนะที่เขาจะไม่บ่นเราแต่ว่ารูปเกมมันเป็นแบบนี้ทุกคน คือผมไม่ใช่ตัวที่ต้องมายืนเลี้ยง carry ถ้าเกิดผมจะหยิบตัวมายืนเลี้ยง carry ผมหยิบแอนเนตหรือว่าผมอ่าหยิบ roam อ่า roam support มีแอนเนตเฮเลนอะไรแบบเนี้ยมันดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราหยิบอลิสเพื่อมาเลี้ยง carry ใช่ปะเราใช้ความสามารถของ skill สองไม่คุ้มแล้วนะครับโอ้โหพลิกเลยแล้วกันอาจจะต้องปล่อยบนปะผมเจ็บฟรีอะดิตรงเนี้ยจริงๆมันไม่ควรจะเจ็บนะโอ้คิตตี้ก็ผมโยกไงโอ้โหเอวผิวจัดโอ้ยไปไม่ทันโอ้โหโคตรสวยตรงนี้สองสามวงอะวงผมวงวงใครอีกวะเนี่ย วงบอดี้สแลมไม่ใช่ไม่ใช่ครับเป็นวงของอ่าบันนี่ครับผมไม่ใช่ไม่ใช่บอดี้สแลมอะไรอ่ะมีวงเปิดตาอีกนะอ่าบันนี่กับอลิสนี่ก็เป็นสองตัวที่ป่วนมากนะถ้ายืนคู่กันอะ team fight เราแบบว่าจะแข็งแกร่งขึ้นมาเยอะเลยในเรื่องของการโซนนะครับแล้วก็ ซี ซี บันนี่ก็จะเป็นตัวที่วิ่งเข้าไปจับด้วย skill สองได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเรามี skill สองพาแวนครับผมไม่นาคอสโอเคผมดักทางนี้แล้วกันให้บอนนี่ไล่มาไหมอุ้ยเหมือนมันจะสู้เหมือนมันจะสู้ไอหมอนี่เหมือนมันจะสู้ครับผมเพื่อนเราเกือบตายแล้วไหมล่ะ <laughs> มันคงคิดว่ามันจะไม่รอดแล้วมันก็เลยจะสู้นะ กด slow ให้เพื่อนแล้วเพื่อนซอยเข้าไปครับ ผมก็น่าจะ stun ดักหนาผม กดวิ่งออกมาเป็นไงเป็นไง ไม่ใช่อลิสที่ออกมาไม่ได้นี่อวยไปอีกหนึ่งที <laughs> เดี๋ยวม้าโดนไล่ว่ะทุกคน เขาเห็นเราแล้วนะเขาเห็นเราจากแถบเอลสุ ผมโฟกัสที่เอลสุก่อนเลยครับอันดับแรกเอาไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ยังไม่แรงหรอกเดี๋ยวรอของก่อนนะครับ แล้วก็คอยกด skill สองเนี่ยเพื่อจะรับซูมด้วยนะครับผม อิกซี่โดนเข้าไประเบิดลงหัว วิ่งดองๆขึ้นเลนบนนะผมแล้วพาเพื่อนวิ่งออกมาครับ สตันดักก่อนครับผมตรงนี้รอเล่น ก็จะต้องเข้ามาอย่างแน่นอนครับ มาไหม แล้วมีการเล่นแล้วครับผมตรงนี้กดสองขึ้นมาแล้วจ่ายด้วย ulti แล้ว skill หนึ่งตีมี่ตายครับผมแต่ก่อเกิดเด้งนะ โอเคกด skill สองพาเพื่อนออกมาเลยครับ แล้วบอนนี่ไปโซโล่เอลสูมาด้วย ก็จะเข้ม อุ๊ย อีกซี่หน้าตายแล้วเนี่ย โอ้โหไม่ถึงเขาวิ่งไว เฮ้ยเอ้ยกดแหวน มาดิ มาดิเกมเปลี่ยนครับผมเรียบร้อย แหวนเดียวเกมเปลี่ยน เรามี skill สองเพิ่มก่อให้เพื่อนด้วยแล้วก็มีแหวน slow อีก วางใบ มันเป็นเล่นนะอลิสอลิสแหวน แหวน patch ใหม่ เราวิ่งไวส่วนฝั่งตรงข้ามวิ่งช้า เอาเรื่องอยู่นะตอนนี้คือ เรา อ่าทีมเราเนี่ยจะเริ่มแข็งแกร่งในเรื่อง teamfight แล้วเพราะว่าผมเนี่ยเริ่มมีของแล้วนะครับบอนนี่ก็เริ่มมีของแล้วนะครับผม teamfight ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเข้ามาโถมเรายากขึ้นมันจะมีสองวงอ่ะมีวงผมวงวงอติผมกับวงอติบอนนี่อ่ะสองวงนี้โคตรกว้างนะ แล้วโซนอย่างดีอ่ะเนี่ยเราสามารถ skill ตอดเลือดไปได้เลยนะครับผม ไม่ต้องไปกัก skill นะครับ ถ้าเกิดเราตอดเขาเจ็บได้เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่า เขาจะเข้ามาเล่น fight ไม่ได้เพราะว่าเขาจะไม่พร้อมเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อได้ต่อไปเลยไม่ว่าจะเป็นเอลสุคิกซี่สองตัวนี้ถ้าเกิดจี้ได้ต้องจี้เลยนะครับ นะคอสอย่างเงี้ยก็ได้นะเดี๋ยวใส่ ใส่ skill ไปเลยนะครับเห็นปะ นะคอสเจ็บแล้วนะครับเขาก็แบบ เลือดเขาไม่พร้อมเขาก็แบบไม่ค่อยอยากจะเล่นแล้วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามแบบรู้สึกว่ารำคาญอลิสจังว่าแบบจะเข้าไปเล่นก็ป่วนเดี๋ยวก็ stun เดี๋ยวก็ใบ้เดี๋ยวก็วิ่งอะไรเงี้ย เฮ้ย โอ้ โอเค คิกซี่แรงมาก มาแอบอยู่ตรงนี้เนี่ยตอนไหนเนี่ย เอ่อ ผมไปช่วยบอนนี่เล่นเลนล่าดีกว่า ยูสองวิ่งเข้ามาจับได้แบบนี้ก็ใส่ไปหนึ่ง combo ครับผม นาคอสตุย แต่ว่านาคอสมันก็ได้บอนนี่ไปด้วยเหมือนกันนะ damage เรามันจะแบบค่อยๆมานะทุกคน มันจะไม่ได้ burst ขนาดนั้นถ้าเกิดผมเล่นคู่กับบอนนี่นะ แต่ก็ถือว่าสวยนะครับผมถือว่าแลกกันไปนะ แลก mage กับป่าได้อยู่ครับ ผมจะดูทีมนะ ตอนนี้คือทีมผมเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะไปบุกเนาะ ผมก็ รอรับเล่นกับเพื่อนครับ กดสองให้เพื่อนนะ เผื่อเพื่อนจะต้องการวิ่งออกมา เพราะว่าเราเห็นตีมี่ วิ่งเข้าซ้ายมานะครับ วาง skill หนึ่งไล่ออกไปครับผม กดสองขึ้นมา วาง skill หนึ่งเข้าไปอีกหนึ่งที ฝั่งนู้นเนี่ยปล่อย dark ที่เลนล่างนะครับ เอลสุน่าโดนนะเนี่ย ไปแล้วปะ น่าจะไปแล้วครับผม อ่ะ ตอนนี้เรามีเป็นมงกุฎมาแล้วนะครับผม item ที่จะช่วยเร่ง damage ให้เราได้ดีมากๆ เฮ้ย มาไงเนี่ย stun เข้าไป โอ้โหบอนนี่ดูด <laughs> เจอสองวงนี้เข้าไปอ่ะ นอน นอนดีกว่านะครับ ไม่ ไม่ ไม่เดินละ วงอลิสกับวงบอนนี่ ไม่ใช่วงบอดี้สแลมเหมือนเดิมแล้ว จะเป็นวงอะไรดี โออีฟไหม ช่วงนี้กำลังมาเลย <laughs> ไปเรื่อย <laughs> โฟกัสเกมครับผมตรงนี้ มีคนอยู่เพราะว่า Holy Thunder เราติด เราสามารถแบบ skill อ่า skill เนี่ยไล่พุ่มไปได้เลยนะครับ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ได้ก่อนนะ ข้อเสียอีกหนึ่งอย่างของอลิสเลยเนี่ย อ่า ไล่พุ่มยากครับ กด slow ก่อน ป้องกัน ผมว่าเราอาจจะต้องถอยวาง skill โซนไป คืออลิสเนี่ยมันจะเช็คพุ่ม มันมันต้องค่อยๆเช็คอ่ะ มันต้องแบบใช้ skill ค่อยๆเช็คนะ มันไม่สามารถแบบจะวิ่งเข้าไปเช็คได้ แต่ว่า ถ้าจะวิ่งเข้าไปเช็คได้เนี่ย มันจะต้องมี item อย่างแหวน แล้วแบบก็มีเพื่อนตามไปด้วยอ่ะทุกคน อ่า ประมาณนั้นนะ ไปคนเดียวคือเช็คไม่ได้ตาย วางวง โอ้โห วงนี้สวยมาก วงนี้สวยมาก ขอลายเซ็นหน่อยครับ ขอลายเซ็นหน่อยครับผม ขอลายเซ็นหน่อยครับพี่ตีมี่ โดนค่อยๆนวด ยังไม่ตายก็ โอ้ฟิกว่ะ ฟิกก็ได้ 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 มาดี ให้มันมีแถบไปสู่แถวนี้ดิ ดุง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 นะคอสมันมาแน่ทุกคน มันมาจริง แล้วมาดิ แล้วมาดิ เปิดแหวน เปิดวง เจอวงอลิสเข้าไป เป็นยังไง นาคอส จะขอลายเส้นอย่างนั้นเหรอ โอ้โหแวนการ์ดตรงนี้ สามตัวเลยครับ สามตัวเลยครับผมยิงป้อมไปแล้วครับพี่เรียวบะครับพี่พี่เห็นปะ อ๋อไม่เห็นเนาะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เราสบายอยู่แล้วเราเคลียร์ได้อยู่แล้วเออเราเป็นอลิสอะทรงพลังอยู่แล้ว บาย บายเลย บายทีตรงข้ามเนี่ย หยอกนะครับผมหยอกนะเรียวมะหยอกอาจจะมีไม่เห็นในบ้างหรือแบบอาจจะคิดว่าอ่ะผมเคลียร์ได้อะไรก็เลยไม่รีบเคลียร์ไม่รีบช่วยนะครับผมไม่เป็นไร มีกันได้ครับอาการเผลอเลอแบบนี้เห็นปะ ด้วงอย่างเงี้ยอย่างด้วงก็มีกันได้ครับที่แบบ ไปตายในจังหวะสำคัญอะไรเงี้ยแบบไปคนเดียวหลุดเดี่ยวเข้าไปอ่ะก็ก็มีกันได้ครับผม แต่อย่าแต่อย่ามีบ่อยก็ดีนะ เฮ้ยเฮ้ย อันแน่ ใจเย็นนะครับพี่ๆทั้งหลาย ด้วงบอกว่ามันแข็งแล้วโอเค แต่ตอนนี้คือ ผมนี่ร้อนมาก พยายามกันคีฟให้ได้ครับ โอเคพาเพื่อนวิ่งไปกลางต่อ ผมจะพยายามจี้เอลสูนะ เพราะเอลสูเนี่ยคือจี้ง่ายสุดละตอนที่เขานั่งซูม อย่าเสีย dark นะอ่าคำต้องห้าม คำต้องห้ามอีกแล้วไงอย่าเสีย dark เนี่ยอย่าเสีย dark นะอย่าตายนะอะไรพวกเนี้ย มักจะตรงข้ามเสมอ จากประสบการณ์ เนี่ย creep เลนล่างยังไม่ทำเลยจะจะ ผมอยากไปทำมากแต่ผมเคอริสนี่ไงนี่ไงอย่าเสีย dark นะ จากด้วงข้อความนั้น เราช่วยเต็มที่ครับเราช่วยเต็มที่ โอเค เดี๋ยวแค่ก่อเกิดนะครับผม นาคอสมันอยู่ข้างล่างนะ คือมันจะดันป้อมแล้วนะถ้าเกิด dark ครับพี่ครับพี่แต่พี่ทำ creep ก่อนได้ปะล่ะ dark อะ ได้ไหม เอาเอลสูได้นะ นี่ไง <laughs> แล้วเกาะเกิดแตกเลยเด็อาช็อตนี้เอลสูหน่อยเลยไหมพิกซี่ก็เจ็บ พิกซี่ก็เจ็บ stun ไปที่นาคอสนาคอสตายครับผมกำลังรอเกิด stun ก็ไปโดนตีบี้ตีบี้แบบหัวหลุด ส่วนผมมี flicker และ ulti กำลังจะมาตีเอลสูครับแล้วโยกหลบโยกหลบแบบมี step และมีสไตล์ตรงนี้ได้เป็นลิกเตอร์มาเอ้าเป็นเรื่องแล้วไง อย่าเสีย dark นะคำนี้ เป็นเหตุเลยทำให้เพื่อนฮึด เอาคน อัพโค้ด โค้ดด้วง ไอพี่เอาคน ไอฟิกสวย จบได้ระวัง ลาวิวพี่ใจเย็นพี่ชาย ตาตันไปก่อนเลยครับผมแล้วคลิกจี้ลงไปนอนยิ้มครับผม จี จี ครับ เกือบแล้ว เกือบจริงเกมนี้ แต่อลิส late game นี่คือเอาเรื่องจัดเลยนะ คือมันป่วนมากนะทุกคน แล้วมันก็แรงด้วยอ่ะ ทุกคนเห็นเลือดเอลสุที่มันหายไปไหม แรงมากนะครับ ก็ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับอลิสใน patch นี้ผมว่ามันเก่งนะ มันเก่งแต่ว่าแค่ต้องผ่านช่วงต้นเกมไปให้ได้นะครับ แล้ว late game เราเนี่ย ถ้าเกิดเราโฟกัสดีๆ เราจี้ดีๆ เราช่วยเพื่อนดีๆเนี่ย ก็เป็นหนึ่งตัวที่แข็งแกร่งมากๆโอ้ damage ยี่สิบเจ็ดเปอร์เลยนะ โอ้แล้วก็ kill ไปถึงแปด kill เลยนะ assist ไปถึงสิบสอง สองอะไรล่ะสิบหกนะครับผม damage นี่คือเยอะที่สุดในเกมนี้นะ เอลสุฝั่งตรงข้ามก็ยี่สิบเจ็ดครับ ส่วนผม ยี่สิบเจ็ดจุดแปด นี่อ่ะเป็นไง ศูนย์จุดแปด ก็ขิงอ่ะ เออ ไป ไปเวขิงอะไรไปนะครับ <laughs> ขำๆนะครับผมอย่าซีเรียสนะครับ ก็สำหรับอลิส skin เนี่ย อย่างที่ผมได้พูดไปในคลิปนะ ผมชอบที่สุดใน skin อลิสละ เพราะว่าผมชอบเอฟเฟกต์ครับผม เอฟเฟกต์มันมันดูเพลินดีนะครับ มันดูสวย มันดูเพลิน มันดูน่ารักดีนะครับ ส่วนโมเดลเนี่ย โมเดลก็ดูเป็นเด็กน้อยน่ารักดีนะครับผม เป็นเด็กแบบ เด็กน้อยชอบกินไอศครีมอ่ะทุกคน อืม ก็ผมเชียร์นะ ผมเชียร์แล้วแบบ เป็น skin ที่ได้มากับ Valor Pass ด้วยนะครับ ผมก็เจ๋งเลย skin นี้นะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับ และใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วย แล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปตอนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
No, I'll be moving on. Gotta let it go. Living on my own.